คัน
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์คร
อ่าเจั
บ
อาจารย์ค่ะ
ริญพร
โอ้เข้ามาสี่รอบหารอบแล้วกับบ่เคยได้ถามสัมภาษณ์พระอาจารย์จักเถื่อ
อืม
เนาะหลายงวดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่งวดที่ว่าให้ถูกไอ้ สี่หนึ่งเจ็ดหันก็ได้แต่ตัวเลขไป
อืม
ได้แต่ตัวเลขบ่ได้สัมผัสอาจารย์โอ้
ครับกับว่าได้สัมภาษณ์
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นดวงของเฮาตัว
อืม มือดอกผู้ให้สัมบัติหลายอยู่นี่
แมน
เนาะ
<laughs> แมนครับมาทุกรอบก็ได้สัมภาษณ์พ่อสมคิด
เออเพิ่น
อ่าได้สัมภาษณ์พ่อเสิร์ช
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าแนวทางของ ของพระอาจารย์ก็ได้เอาไปเว้าลงน้ำอยู่ดอก
อืม
นะครับแต่ว่า ก็คือว่าเนาะธรรมดาครับมันก็มีเขาไม่รุดมีเขาไม่รุดแล้วแต่ภูมิเพิ่นสิมาให้เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
บ่มีสามารถพูดได้ฮู้ล่วงหน้าได้ดอก
ค่ะ
ครับผม
ก็อาศัยภูมิเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ให้เพิ่นมาเข้าฝันแน่ อ่ามาบอกแน่ที่หลังก็ซื้อน้ำเพอไปโรงเรียนก็ถือไป
ครับ
ค่ะ
เออแล้วใช้ก็ซับหน้าซับหลังก็พีดไป อ่าอยากได้เลขใจก็ไปออกเลขละอยากได้เลขละก็ไปออกเลขใจ
ครับ
ค่ะ
เออนี่แหละ
ครับมานี่ผมได้ยินพ่อเสิร์ชว่าอันพระอาจารย์มี
นี่คือดวง
ในส่วนของพระอาจารย์นะครับมีอ่า การรักษา ผู้ป่วยนำ
แม่น
แม่นบ่ครับ
มีทั้ง ไอ้ คนป่วยก็มี ถือของแน่ถือคุณไสแน่สิล่ะ
อื
แล้วก็ป่วย
ม
อ่าพุ่มเฮ็ดแน่
ครับ
ค่ะ
ผีเฮ็ดแน่ไปเห็นนะเทพเฮ็ดแน่ไปหลายก็หลาย
ครับ ก็คือ ป่วยบ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุประมาณนั้นบ่ครับ
แม่น ทั้งอื่นทั้งส่วนมากเป็นทั้งไก่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สินะ
ครับ แต่ว่าผู้
อุบลนี่สินะมี
ครับ เพิ่นมาน่ะบ่ครับ
โอมาหลายแล้วมาหลายจังหวัด
เอามาทางไกล
มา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 นี่ที่ปางโคกหนองจิกเลยบ่ครับมาหาอยู่นี่เลยบ่
เนี่ย เนี่ย
โอ
มาปัวปัวแล้วเพื่อถอดหายแล้วเพื่อก็ไป
้ ครับ
ค่ะ
เช้าแล้วก็กลับบ้านนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีบ้านน้องสันจอยละ
ที่เพิ่นมารักษานำน่ะ
แม่นก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่ครับ
บ้านนั้น เนี่ยเพิ่นไม่ต้องน้ำเห็นบ้านโคกสว่าง
โอ
เพิ่นเพิ่นป่วยสิบสี่ปีนะ
้
เฮ็ดหายหายแล้ว
บัดนี้ เพิ่นหายแล้วเพิ่นเลยมาเฮ็ดห้องน้ำให้
แม่น
โอ
โอ้
ย
เศร้าแล้วก็ไปห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ
ไปหาหมอใส่ก็บ่เศร้า
ครับ
ค่ะ
ไปหา ใส่ว่าดีก็ไปเบิดแล้วว่าซั่นบ่เศร้า
ครับ เอาง่ายๆเอาที่เห็นชัดๆเลยที่คนรู้จักกันทั่วไปก็คือสามีของเจจินดาเนาะ
แล้วมันนี่ อันนั้น
ที่เพิ่นมาแม่นบ่ครับ
อันนั้นมันนั่นองค์ปู่มันอยู่นำสิดอกนะ
บ่
ค่ะ
แล้วตอนแรกก็มีอันนั้นอันนี้
ครับ
มี วิญญาณนี่หลายอยู่ตอนอยู่น้ำแก่ก็ถอดให้
ครับ
วันนี้ก็นี่ก็เหลือแต่ปู่นาคกันละเพราะว่าคนมีตำหนักเนาะ
อืมครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก็เขาเดี๋ยวก็ออกนะแล้วมันเป็นแล้วมันมีตำหนักกันบ่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็มันก็มีมันก็มีปู่อยู่น้ำ
ผมก็ เคยแต่ได้ยินข่าวว่าเอ่อแฟนของเจจินดาเพิ่นบ่สบายตอนนั้นแล้วก็มารักษานำพระอาจารย์
อืม
ว่าตอนที่เพิ่นมาเพิ่นยังเพิ่นยังบ่ได้แม่นบ่
ไล่ไล่ออก ตอนนั้นไปเสียสมิพวกกันเสียสมิง
ครับ
พวกสมิงอยู่น้ำตอนนั้น
ครับตอนนี้เพิ่นก็หายดีแล้ว
หายมันก็มีปูมีแต่ปูอะไรอยู่น้ำ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคันไปไกลแน่ปูดึงนะก็
กลับมาทุก
เขาจะมีตำหนัก
ครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
เขาจะมีตำหนัก
อืม
มีมีองค์เทพมีมี
แล้วบัดนี้พระอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่ามีทาง
มีเทพพญานาค
เอฟ ซี ทางไกลที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้
อืม
อ่า อาจสิมีผู้เจ็บผู้ป่วยที่เพิ่นอยากมารักษานำนี่
อย่ามากเด้อ
ต้องเตรียมหยังแน่ครับ
เตรียมเอ่อรถมาส่งนะ
เอาแต่รถมาส่ง <laughs> พวกอ่าขันห้าขันแปดเครื่องอีหยังจังสิได้เตรียมมาบ่ครับ
อืมก็มาเอาอยู่พี่แหละ
มาเอาอยู่พี่มันบ่
ขันหาก็มาเอาอยู่พี่แหละ
เอ้าก็แสดงว่าบ่มีหยังเป็นพิเศษตัวสั่น
บ่ได้เรียกร้องเงินผู้ใดไหม
โอ้บ่บ่แม่นครับ หมายถึงว่าเครื่องต่างๆอีหยังจังซี่แหม
ก็แล้วแต่อันผู้นั้นป่วยเป็นหยัง
อ๋อ
แต่เขาจะได้กล่องบุญจะได้เขา
ครับ
ปั้นหนึ่ง เขาสารโลหนึ่งสิต้องเฮ็ดให้เขาสิแหม
ค่ะ
หมายถึงว่ามากสะก่อน
มาตะก่อน
มาแต่โตเก่าเอารถมาส่ง เนาะเอารถมาส่งสะก่อนให้อาจารย์มาเบิ่งให้ก่อน
เนี่ย
ค่ะ
ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นจังไดไปจังได
มาจากไส เออถึงได้ป่วยมาจังได๋เขาได้ไปป่วย
ครับ
จังได๋ค่อยป่วยจังได๋เขาต้องเบิ่งให้เขาเขาเจ้าก่อน
อืม
การเขาฮู้แล้วเขาก็แนะนำเขาเจ้า
ครับ
ว่าเออ คันหาเป็นวิญญาณ
ครับ
ผีเร่ร่อนหรือว่าผีสามทางสามแพร่งหรือว่าเป็นสิ่งนี้
ครับ ครับ
มันหลายแล้วดูเทพพุ่มหรือว่าเทพ
อืม
หนัก เทพ
ครับ
มันหลายสั้นพุ่ม
เบิ่งให้รู้ก่อนแล้วจั่งค่อยเอ่อบอกแนวทางในการรักษาว่าเราสิได้แต่งหยังแหน่สิเฮ็ดหยังแหน่จั่งซั้นเนาะครับเนาะ
ต้องเบิ่งก่อน แม่น
บัดนี้ห่าเทื่อผู้เพิ่นมาทางไกลบัดนี้เพิ่น เพิ่นมาเซาอยู่นี่มีบ่ครับ
บ่ เฮ็ดถอดให้แล้วก็ ไปเลย
โอ้
อ๋อ
มาคือปุ๊บปั๊บเลยบ่ต้องบ่ต้องอยู่เป็นมื้อเป็นคืนจั่งซี้บ่ครับ
คันคันผู้อันบ่ได้หามมานั่น อันเขาเจ้าอันย่างได้อยู่นั่น ถอดให้แล้วก็ไปเลย
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าบ่นานเนาะครับเนาะบ่นานเนาะ
เอาที่ว่า ค่ะ
บ่
เอาที่ว่าพวกเดินบ่ได้ยังสิได้พักอยู่นี่แม่นบ่ค่ะปู่
ถ้า ถ้าผู้เป็นหนัก
ถ้า
จั่งค่อยอาจสิได้สองเทื่อสามเทื่อจั่งซี้บ่ครับ
อันถ้าเป็นนักก็อยู่แถวนี้เพิ่นก็บ่มานอน
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ถ้าถอดให้แล้วก็ก็บอกว่ากลับไปเลย
ไปมาอ๋อ
ครับ
ค่ะ
อื
สองสามมื้อเพิ่นก็ดีขึ้นไปเลยเพิ่นก็เศร้าไปเลย
ม
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าที่มาเนี่ยก็ส่วนมากสิเป็นถือคุณไสยเสน่ห์
ครับ
เขาเรียนแฝกเสน่ห์สิพวกนี้
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าบ่รู้เรื่องว่าบ่รู้เรื่องสินะแต่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็เศร้าไปเลย
โอ้ย ครับ
ค่ะ
โอ้โอ้ผมกับหัวกา
บ่ได้นอน
ผมกับหัวกาได้ยินจ๊ะจ๊ะกะกับมื้อนี้แหละครับ
ค่ะ
บ่บ่ได้นอน มันไม่อยู่นอนดอกว่าในวิสลาให้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ละค่ะปูงวดนี้ละ
อืมเพราะว่า
ครับ
ได้เสร็จศาลาจากยี่สิบสี่
ครับ
เสามาเฮ็ดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอได้เพิ่นได้
ครับ
มาทางไกลได้พักได้ผ่อน
ค่ะ
เอาจั่งใดก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ให้
มันก็บ่ตายหลายเลย
ครับ ให้พิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะ <laughs>
มันมาก็มาก็เท่ากันอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็มีแต่ซุ่มเศร้านะมาเฮ็ดให้อยู่นี่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
มันค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างให้นี่
ครับผม
แล้วแต่
ค่ะ
ทำบ่ได้เรียกร้องเงินเขาเจ้าบ่
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับอาจารย์ครับ
เขาเจ้ามาได้ครับ
กะบัดนี้สิมาเว้าถึงในส่วนของแนวทางตัวเลขดิบาดนี้ พระ <laughs> อาจารย์อยู่นี่นี่เป็นจังไดครับภูมิเพิ่นมาอันนี้แน่บ่มีแนวทางอย่างไรให้บ่น้อ
ส่วนมากอะเพิ่นก็สิมากระซิบ
ครับ
เพิ่นก็สิมากระซิบ
ครับ
เพิ่นก็สิมาเข้าฝัน
มา
เข้าฝันแน่กระซิบแน่จังซี่แหละ
ค่ะ
มากระซิบแน่มาเข้าฝันแน่บ่ครับมาในนิมิต
เนี่ยแล้วก็จุดธูปแน่
ครับ
จุดธูปขอแน่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์
<laughs>
เข้าเนี่ย
ค่ะ
เข้า
งวดนี้ได้ตัวไหนครับวันนี้เอาถามตรงๆเลยบาดนี้ <laughs> สิบหกกันยายนนี่ครับอาจารย์ครับ
ฝาก เอฟ ซี นะ
มันก็ให้หาหกหาหมดละ
ฮะ
แต่มันว่าแก้มือไหม
แก้มือบ่ครับ
แก้มือแก้มือเด้อหาหกหาหน่อย
ห้าหกห้าบ่ครับ
แก้มือ
โอ้ ห้าหกห้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนจดก่อนเดี๋ยวสิลืมครับ ห้าหกห้า
มันหามันให้อย่างเงี้ย ให้สามสองสองหนึ่งก็ไปซื้อเหล้า
ค่ะ
มันให้ศูนย์แปด ให้ไปซื้อไทย
ครับ
ศูนย์แปดไปออกเหล้า
อ๋อ
สามสองสองหนึ่งมันก็มาออกไทยเนี่ย
มาออกไทยมาออกไทยสามสองเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยสับสน อืมบัดนี้เราก็เอาไปได้เราก็ให้แก้มือเด้
เพิ่นก็เลยบอกว่างวดนี้ให้แก้มือบ่ครับ
แก้มือได้ลูกเด้อ
อ๋อ อจ อุ้ยคือตัวเรียกบ่งามแท้บัดนี้
อืมนั่นละ
เป็นสละอย่าขา
อืม นั่นละ ถือแล้ว
อย่าขาอย่าขา
อืม
เอาไม่ก็ได้ตัว
เออ
อืม
เออ มิดเดียวเลย
อืมอืม
บ่เป็นหยังครับอาจารย์ครับบ่เป็นหยัง
อืมนะ
เอาว่างไว้นี่แสนความพูดด้วยจะได้ทายนะ
เห็นบ่อืม
เห็นอยู่ค่ะปู่
อืม
อ่าครับอันนี้ก็คือปูเพิ่นบอกว่าให้แก้มือติครับ
เพิ่นว่าซั่นน่ะ
ห้าหกห้า
อืม
ครับวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะครับเนาะ
อืม แก้มือเอาไว้สร้างศาลาได้อเขา
ครับพอได้สั่งซาร่าแล้วติ <laughs> เดี๋ยวมี เอฟ ซี มีโชคไม่ใช่น้ำกันเนาะครับเนาะ
เออหาเพิ่น ป่วยมากเลยบ่ได้อยู่เศร้า
ครับ
ค่ะ
ผู้ป่วย
หาผู้เจ็บผู้ป่วยเพิ่นมาทางไกลจังซี่เนาะ
แม่น พอเรื่องไปปัวก็ไปปัวสู่จังหวัดแล้วไปมาเบิดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นอนสิตายอยู่ก็บ่ตายไม่ไป
ครับ
ฮอดดวงสำโค้งกันก็แก้ให้ก็เศร้า
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่า อ่าพระอาจารย์เดินทางไปหาเพิ่นก็มี แม่นบ่ครับ
ตะกี้อยู่วัดเก่าบ่เคยอยู่ มนต์เลย
ครับเพิ่นม่นไปเลย
คนป่วยมาไปนอนนอนของไข้เด้
ครับ
ต้องไข้มาบ่ได้
ครับ
ค่ะ
มันก็ไปเฮ็ดให้
อืม
มันเป็นโรคพวกสาย วิญญาณไทยมันนี่หายไปละ
ครับผม
แต่สมัยก็เป็นโลกเนี่ยวิญญาณเฮ็ดเนาะวิญญาณใส่
ครับ
ค่ะ
โอ้เรื่องพวกนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อที่ครับอาจารย์ครับ เรื่องพวกนี้นี่มี
ว่า สมบูรณ์เสียกันแล้วแต่มันแล้ว
ครับผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
อันนี้มันบ่ตายไม่ไปหลายมันนะมัน
ครับ <laughs> ภพภูมิต่างๆนี่เพิ่นเพิ่นมีของเพิ่นอยู่แล้ว
อันบ่เฮ็ดเขาเขาก็ตายเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ยังบ่ตายเนาะ
หาลางคนนี่ก็คือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
นะครับ
นี่เลยน้ำกองนี่อยู่นี่ แล้วเขาเจ้าดีใจตัวน่ะเขาเจ้าบ่ตายเขาเจ้ามา
ครับ ครับ
อ๋อ
แก้มือก่อน
ครับเจ้าก็เลยเอาน้ำคนน้ำมาให้
โอ้ดีใจ
ครับ
คนมามาถวาย
ขั้นรถหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าอัน ไอ้ไอ้นี่แหละว่าตายน้องสาวก็ดีใจแล้วเลย
ครับผม
ค่ะ
เงินไหนกันนะ
อืม
เออเสียแต่เราขโมยใหม่เนาะ
แน่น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  เอาบาดนี้กะจังไดกะแนวทางกะได้แล้วเนาะ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดได้รับฟังรับชมคลิปนี้ครับอ่าถ้าผู้ใด มีญาติเนาะครับเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเป็นในแนวทางที่ว่าเฮาบ่ฮู้จักที่มาที่ไปก็สามารถเดินทางมาหาพระอาจารย์ได้ให้เพิ่นเบิ่งให้ เนาะให้เพิ่นซอยนะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ซอยคนมาหลายแล้วล่ะ
ค่ะ
อยู่เฉพาะป่าโคกหนองจิกที่มาแล้วหายกลับเมื่อบ้านนี่ก็บ่แม่นน้อย ครับผมแล้วก็ส่วนแนวทางของตัวเลขของพระอาจารย์ครับก็เป็นตัวเลขของปู่พุ่มเนาะครับเพิ่นก็สิมากระซิบแน่หรือว่าอาจสิมาในนิมิตแน่ครับกับเลขงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็ห้าหกห้าครับผม อาจังไรก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ กับจังไรก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อครับผม
อ่าอ่าเจริญพร
สา
สา
ธุค่ะ
ธุครับผม
ช่วงมัน
ค่ะ